ชีวิตของสมรักษ์ถือได้ว่าเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยคนแรกที่ได้รับรางวัลเหรียญทองจากการแข่งขันมวยสากลสมัครเล่นสำหรับสมรักษ์คำสิงห์ปัจจุบันเขามีอายุ สี่สิบแปด ปีแล้วโลดแล่นอยู่ในวงการมีผลงานละคร ภาพยนตร์ ออกมาให้แฟนคลับได้ติดตามชมกันมากมายเลยทีเดียว ด้านชีวิตส่วนตัวเขาได้แต่งงานไปกับสาวนีคำสิงห์มีลูกด้วยกันสองคน คือเบสรักวนีคำสิงห์และโบ๊ทภูวรักษ์คำสิงห์ชีวิตครอบครัวสมบูรณ์แบบมากๆเลยทีเดียว หากจะเล่าย้อนกลับไปในอดีตสมรักซึ่งมีตำแหน่งเป็นนายทหารเรือ ประจำกรมกิจการพลเรือนทหารเรือ กองทัพเรือ ถูกศาลฟ้องล้มละลาย มีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด ภายหลังจากที่ศาลฟ้องมีคำสั่งให้สมรักทำเอกสารรายงาน ให้ผู้บังคับบัญชารับทราบตามลำดับชั้นว่าตนเอง ถูกศาลมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์ ซึ่งเบสลูกสาวเปิดใจเรื่องนี้รู้หนี้ของคุณพ่อคุณแม่มาก่อน แต่ไม่คิดจะเป็นข่าวใหญ่โตขนาดนี้เผยเหตุพ่อไม่ให้เอาเงินมาใช้หนี้แทน พ่อขอรับผิดชอบเองพร้อมยืนยันจากนี้จะเป็นเสาหลักครอบครัวแทน ความรู้สึกแรกตอนทราบข่าวก็ตกใจ แต่สถานการณ์ในครอบครัวยังปกติ ยังคงให้กำลังใจกัน ส่วนเรื่องที่คุณพ่อจะไปเจรจากับเจ้าหนี้ หรือไม่นั้น ตอนนี้ยังไม่ทราบ สำหรับการช่วยเหลือคุณพ่อนั้น ตนมีความตั้งใจอยากจะรับพวกงานรีวิวสินค้า หรือเดินแบบเพื่อจะมาช่วยเหลือและได้ถามคุณพ่อว่าหลังจากนี้ต้องเป็นเสาหลักของครอบครัวแล้วใช่หรือไม่ คุณพ่อก็บอกว่าใช่ ตนพร้อมรับหน้าที่นี้เพราะตอนนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้ว การที่เริ่มเป็นเสาหลักของครอบครัวตั้งแต่ช่วงนี้ ก็จะส่งผลต่อในอนาคตเมื่อถามสมรัก เคยบอกไว้ว่าไม่อยากเบียดเบียนเงินของลูกเบส เผยในตอนนี้ถ้าเทียบกับจำนวนเงินตน สามารถหาเงินเพื่อให้คุณพ่อไปเคลียร์ได้ ซึ่งปัญหาที่เกิดเรื่องหนี้สินเบสก็ได้ใช้หนี้ไปให้หมดแล้ว และกลับมามีชีวิตที่มีความสุข พร้อมกับทุกๆอย่าง บ้านรถมีเงินทองให้คุณพ่อคุณแม่ได้ใช้อย่างสบาย